เนาะจอยกับเพื่อนจอยอะฟิลิปปินส์อะต่างคนก็โอ้โหกว่าจะสื่อสารกันรู้เรื่องเพื่อนๆภาษาไอเราก็ไม่ได้เก่งอังกฤษเขาก็ไม่ได้เก่งอังกฤษ นะ อู้ยกว่าจะอะไรนะกว่าจะพูด ให้เข้าใจกันได้ใช้เวลาปวดหัวมากเลย ใช้เวลานานปวดหัวเขาก็ปวดหัวเราก็ปวดหัว <laughs> มันก็ตลกเลยเพื่อนๆ สื่อสารเอาซะแบบต่างคนต่างปวดหัว ต่างคนก็ต่างเก่งอังกฤษด้วย สวัสดีค่ะ
Hello! What?
You say สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
What we doing today?
We're going to pick some cherries, many cherries. <laughs>
พวกเราจะมาเก็บเชอร์รี่จากที่ทำงานของแอน Travelodge Hotel จ้ะอ่ะ
Yeah, we're going to pick many cherries.
แอนจะ climb up แอนเขาจะปีน
Yeah. I'm going to pick on the top of the tree.
จะ ปีน Yeah. แอนเขาจะขึ้นปีนจอยอยู่ข้าง
So,
ล่าง
and then show the apples in here.
แอนนางบอกว่าให้ถ่ายแอปเปิลให้ดู Crab apple แอน crab apple แอปเปิลจะกำลังติดลูก เต็ม เลย
When they grow, they become apple
โอ้จะมาเก็บ
Yeah.
<laughs> จะมาเก็บ เออ เพื่อนๆจอยก็ขอโทษด้วยนะถ้าบางทีพวกจอย
Look at the top.
คุยกันทีเนี้ยจอยต้องใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกับนางบางทีก็นางก็ฟังรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งเนาะ นะจอยก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาแปลจ้ะนะมาแปล ให้เพื่อนๆ
And then before we pick, you take a
ฟัง ไปละนุ่น นางจะไปขึ้นตรงไหนเนี่ย โอ้ยนี่ต้นนี้
So many ripe ones.
โอ้โห so many
Take a video first so that before we pick.
โอ้โห นี่ต้นนี้เพื่อนๆเอ้ย
There's so many. Ah, Joy,
อุ้ยจอยเสียงบอก
look at them.
ตื่นเต้นเลย
Ooh,
ดูดูดูเพื่อนๆมีแต่รอยนางมาเก็บนะเนี่ย
look,
อู้ดูดูดูเพื่อนๆ
many.
so many เสียงบอกดูเพื่อนๆดิ แดง
They are all white.
On the top look
I'm also gonna take a video.
โอ้เพื่อนๆดูเต็มเลย นู่นน่ะข้างบนน่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆข้างบนน่ะทุกคน น่ะ แต่นาง จะขึ้นเอาอะไรได้อะนางจะปีนเด้ <laughs> เนี่ย ลูกเนี้ยเพื่อนๆดำครึ่งมึงอยู่เนี่ย โอ้ยเชอรี่ นู่นนะข้างบนนู่นนะ นู่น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  เห็นไหม เนี่ย
I feel like someone get this get cherry yesterday.
You think เขานางคิดว่ามีคนมาเก็บเพื่อนๆนางเก็บตะเกียงแล้วอ่ะ มันน่ะเห็ดอะ เห็ด ในกิ่งตรงนี้ก็มี จะเอายังไงอ่ะ เต็มอยู่ นี่ทุกคน ได้มาพวงหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> เอาสำหรับว่า เขาเรียกอะไรนะ ติดไม้ติดมือมาเลย เนี่ยทุกคนลูกดำๆอ่ะจะหวานนะ ถ้าลูกไม่ดำจะไม่หวานนู่นๆตรงนั้นเต็มข้างบน นางว่านางจะปีนขึ้น
Kami makyat kay kain eh.
นู่นนางก็ถ่ายคลิปอยู่นู่น นางบอกมีคนมาแอบเก็บหมดละ
It's manyaman, manyaman, manyaman.
โอ้เต็มเลย โอ้ย แต่ถ้า ลูก
Joy, I'm thinking if I'm going to clown.
เอ๊ะ ไอ้ลูกแดงๆอย่างเงี้ยมันไม่หวานนะเพื่อนๆนะมันต้องเอาลูกดำๆจ้ะ
Aliwanag na ako.
เอาลูกดำๆลูกดำๆอย่างเงี้ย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 มองเห็นเนี่ยนี่ดำๆอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอร่อยอย่างเงี้ย ถ้าลูกแบบว่า ถ้าลูกไม่ดำมันจะไม่หวานจ้ะนู่นนะเห็นไหมข้างบนเต็มเลย อ่ะทุกคน สูงดิปีนยังไงอะจอยปีนก็กิ่งหักพอดีอะเพื่อนๆแอนบอกว่าแอนจะปีนไม่เห็นนางจะปีนเลยตอนเนี้ย มาถึงนางไม่ปีนเห็นรถเยอะ นี่โรงแรมที่นางทำงานอยู่เนี่ยเมื่อก่อนจอยก็เคยทำงานที่เนี่ยจ้ะเนี่ย นะทุกคน แดงงามคัก เชอรี่ มันอยู่ข้างสูงเต็มใครจะขึ้นไปเอาได้อะ อายเขาจอยไม่ปีนอะ แอนบอกว่าแอนจะปีนเพื่อนๆแต่จอยคงไม่ปีนอะอายเขา เนี่ย กิ่งตรงนั้นเยอะ ว่าเพื่อนๆได้นิดเดียวเพื่อนๆนะมันอยู่สูงเกินไป จอยกับเพื่อนก็เลยเก็บนิดเดียวแล้วก็จะเดินกลับ Pardon? When you walking you will be alright. เพื่อนบอกว่าหนาวฉันหนาวนางหนาวจ้ะนางไม่ชินกับอากาศดอยร้อนละ จักรยานก็มา
I feel cold.
จอยบอกเพื่อนว่าไม่ต้องปีนอายเขาเพื่อนๆ เพราะว่าคนเขาจะมองเราเป็นอะไรแปลกๆจอยก็นึกว่าต้นมันจะเตี้ยๆหน่อย แต่ถ้าเราขึ้นไปอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นอะไรที่แปลก ประหลาดสำหรับ ฝรั่งจอยบอกว่าอย่าไปปีนเก็บได้เท่าที่จะเก็บ แต่รอยคนมาเก็บเยอะ มันอยู่ข้างสูงๆอ่ะ เดินมาถึงบ้านแล้วจ้ะทุกคน แล้วเพื่อนฟิลิปปินส์เขาก็ให้ไอ้นี่มาจ้ะให้ปอเปี๊ยะจ้ะเขาทำมาเขายังไม่ทอดนะจอยต้องมาทอดเอาเอง ปอเปี๊ยะของ คนฟิลิปปินส์จะ รูปร่างหน้าตาแบบประมาณนี้จ้ะ เขาอาจเราจอยเห็นเขาทำอ่ะเขาทำไม่เหมือนบ้านเรานะทำไม่เหมือนของคนจีนทำไม่เหมือนบ้านเราจ้ะนะแต่ละประเทศทำก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าตอนทอดนี่รู้สึกว่าหอมมากเลย นางทำให้ลองจ้ะเพราะเมื่อวาน จอยทำไอ้นี่เนาะไก่ ผัดพริกไอ้หน่อไม้จ้ะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ว่ากินเผ็ดไม่ได้เลยเพื่อนๆนะ พริกแกงอ่ะจอยเคยใส่ครึ่งถุงเนาะมันถึงจะแบบว่ารสชาติปานกลางเมื่อวานจอยใส่แค่ช้อนโต๊ะจ้ะแต่ไม่พูนนะ คือเขาจะกินเผ็ดไม่ได้ส่วนใหญ่เขาจะกินชีสอะจ้ะ จะหนักเรื่องชีสเรื่องแบบว่า รสชาติอาหารของเขา เขาบอกว่ามันจะไม่มีรสเผ็ดขนาดเนี้ยจ้ะถ้าเผ็ดก็คือคล้ายๆแบบน้ำจิ้มไก่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะ นี่จ้ะ ปอเปี๊ยะเดี๋ยวทอดสุกแล้วมาดูกันทุกคน นี่จ้ะ เหลืองดี จอยก็จะเอาเหลืองประมาณนี้จ้ะไม่เอาให้มันไหม้มากกว่านี้เนาะ แต่หอมมากจ้ะทุกคน นี่จ้ะเชอรี่ที่ว่าจอยไปเก็บมานะเชอรี่เชอรี่ที่อังกฤษเขาจะเรียกเชอรี่เนาะ ได้แค่นี้จ้ะมันสูงเกิน เก็บไม่นั่นได้ เก็บไม่ถึงจ้ะได้มาแค่นี้ ส่วนนี้ก็ ปอเปี๊ยะของฟิลิปปินส์จ้ะจอยก็เพิ่งทอดเสร็จ ประมาณนี้จ้ะทุกคน นี่แหละจ้ะหน้าตา ปอเปี๊ยะของฟิลิปปินส์จอยเพิ่งทอด อย่างที่เห็นนั่นแหละ กรอบดีอยู่จ้ะหอมหอมเพื่อนๆอันนี้ก็เชอรี่ที่จอยไปเก็บมากับเพื่อนจอย จอยไม่ให้นางขึ้นมันสูงเดี๋ยวจะตกลงมาขาหงขาหัก กินอันนี้ก่อนจ้ะ นางทำใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้แล้วก็แบ่งให้จอยโทษทีนะเพื่อนๆนะถ้าได้ยินเสียงดังหึงๆก็คือมอเตอร์จ้ะ พี่แอนดี้กำลังเปิดมอเตอร์เขาปั่นน้ำอ่ะนะ ปั่นน้ำ จากน้ำก๊อก แล้วก็กรองแล้วก็เข้าไปอยู่ในระบบน้ำที่แบบว่าจะเอาไปเช็ดกระจก มันเลยดัง เนี่ย อร่อยดีจ้ะ หอม เขาจะสับที่จอยเห็นเขาทำนะเห็นเพื่อนทำอ่ะในคลิปอ่ะ นางจะสับแครอท เหมือนสับเลยอ่ะเพื่อนๆสับแครอทสับหอมใหญ่ สับพริกหยวกนะพริกหยวกหลากสีของนางอ่ะแล้วก็จะมีต้นหอม แล้วนางก็จะผัดหมูเพื่อนๆผัดหมูผัดไก่ของนางอ่ะหมูสับอ่ะ ผัดแบบว่าจนแห้งแล้วอันนี้ไปใส่แล้วนางก็ปรุงรสเหมือนเรานั่นแหละแต่ว่านางจะไม่ใส่วุ้นเส้น ประมาณเนี้ย มันหอมคล้ายๆแบบว่าเขามีเครื่องเทศ ของแบบคล้ายๆอินเดียอินเดียเพื่อนๆ มันจะไม่เหมือนแบบบ้านเรานะ บ้านเราเนี่ยจะหอม สามเกลอใช่ไหม อันนี้เขาจะไม่ได้กลิ่นสามเกลอ แต่จะได้กลิ่นคล้ายๆพวก spicy ของอินเดียเครื่องเทศของอินเดียเพื่อนๆ อืม อร่อย อืม เดินกลับมามันไกลเพื่อนๆเนี่ย รอยคนเก็บเยอะ ข้างล่างเนี่ยคนเขาเก็บหมด เหลือแต่อยู่บนต้นสูงๆดำเต็มต้นเลย แต่ขึ้นไม่ให้เพื่อนขึ้น คนเขาเยอะอายเขาด้วย แล้วตกลงมาก็จะเป็นเรื่องใหญ่อีก อร่อยดี มันก็แตกต่างจากของเรา ของเรากับของจีนคล้ายๆกัน แต่ของเขาเนี่ยจะไม่คล้าย ของอินเดียก็จะไม่คล้ายของเรานะเพื่อนๆนะ จะไม่คล้าย จะไม่เหมือนอันนี้ด้วย ที่อินเดียเขาจะใส่สไปซี่ รสชาติที่เขากินอะเนาะ สาไปเก็บมาเนี่ย ก็ไป <laughs> นะมันไกลมากนะเพื่อนๆไม่ใช่ใกล้ๆไกลไกล เดินเดินกลับบ้านอีกทีเนี่ย ไปตั้งแต่เช้า จนอีกอันนึงก็จะ ลงคลิปเพื่อนๆ เนาะจอยกับเพื่อนจอยอะฟิลิปปินส์ต่างคนก็โอ้โหกว่าจะสื่อสารกันรู้เรื่องเพื่อนๆภาษาไอเราก็ไม่ได้เก่งอังกฤษเขาก็ไม่ได้เก่งอังกฤษ นะ อู้ยกว่าจะอะไรนะกว่าจะพูด ให้เข้าใจกันได้ใช้เวลาปวดหัวมากเลยใช้เวลานานปวดหัวเขาก็ปวดหัวเราก็ปวดหัว อืม <laughs> มันก็ตลกเลยเพื่อนๆ สื่อสารเอาซะแบบต่างคนต่างปวดหัว ต่างคนก็ต่างเก่งอังกฤษด้วย กว่าจะสื่อสารกันได้กว่าจะสื่อสารกันรู้เรื่องก็เล่นแบบ รำให้กันดูหลายรอบอยู่ นะนางก็ตื่นเต้นนะเพื่อนจอยเนาะ เห็นต้นอะไรก็ช่างนางก็จะชี้ถามจอย อันนี้กินได้ไหมอันนี้กินไม่ได้ไหมอันนี้ต้นอะไรกินได้ไหมไอเราก็บอกฉันไม่รู้หรอกแต่รู้ว่ากินไม่ได้ ฉันเห็นแอปเปิลแล้วนะนางว่าอย่างนี้นะ เดี๋ยวฉันจะกลับมาเก็บนางบอก ฉันจะกลับมาเก็บไอ้แอปเปิลไอ้ครับแอปเปิลที่แบบว่าไม่อร่อยอ่ะเปรี้ยวสุดๆเปรี้ยวเปรี้ยวทั้งเปรี้ยวทั้งฝาดอ่ะ แต่บอกมันไม่อร่อยตัวเนี้ย นางไม่เชื่อจอย นางจะไอ้นี่กลับมาเก็บ อันนี้นางใส่หอมหัวใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆนะ มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็ไอ้พริกหวานปาปริก้า แครอท ต้นหอม อย่างเงี้ย อร่อยอยู่ คำสุดท้าย